สวัสดีครับ วันนี้ผมก็เอาล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ที่เป็น หก รู หนึ่งร้อยสิบสี่ มาฝากคุณผู้ชมทางบ้านกันนะครับผมนี่เลยกับโมเดลแรกนะครับที่อยู่ด้านหน้าของเรานะ ตัวนี้มีชื่อว่า Cosmic อาร์ จี เอส อาร์ นะครับผมตัวนี้มาในสเปคขอบ สิบแปด กว้าง แปด นิ้วครึ่งนะครับ Offset บวก สิบห้า นะครับนี่เลย หก รู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับ สไตล์ หก ก้านนะครับ สวยงามมาก ๆ เลยครับ ก็ไปต่อกันครับอีกหนึ่งโมเดลนะ ตัวนี้ก็มาที่ Cosmic อาร์ จี ศูนย์หก นะครับ ตัวนี้ก็เป็น อาร์ จี ศูนย์หก เอส อาร์ นะครับผมนี่ฮะ มี ซี เอ็น ซี ข้างก้านด้วยนะครับผมนะ เป็นสเปคขอบ สิบแปด กว้าง เก้า นิ้วนะครับ off ศูนย์นะครับผม ต่อกันที่อีกหนึ่งโมเดลนะ อาร์ จี ศูนย์หก เอส เอ็น ครับ ตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด กว้าง เก้า นิ้ว Offset สิบห้า นะครับ สี Power Silver Black นะครับผมนี่ สีพิเศษ สวย ๆ เลยครับ ดูครับตัว โอ้โห สวยทะลุจอนะครับ ไปกันต่อครับ Cosmic Type R นะครับ ตัวนี้เป็น Type R Revolution นะครับ ขอบ สิบแปด กว้าง แปด นิ้วครึ่ง Offset ยี่สิบสอง นะครับ ก็เป็นสีดำด้านนะ ตัวนี้ก็เป็นขอบกาแฟด้านนะครับนี่ สีพิเศษดูครับ สวยงามมาก ๆ ครับ ดูเข้มเลยนะฮะ แล้วก็มาที่ดับ สิบสอง ครับ ตัวนี้ก็เป็นขอบ สิบแปด กว้าง เก้า นิ้ว Offset ยี่สิบห้า นะครับผมสีดำนะครับ ขีบข้างก้านเงานะครับ ซี เอ็น ซี ตัวหนังสือดูครับ Cosmic หล่อๆครับ สไตล์ออฟโรดนะครับผม นี่ มีให้เลือกนะฮะ แล้วก็มากันที่ดับ เก้า นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด กว้าง แปด นิ้วครึ่ง Offset สามสิบ นั่นเองนะครับ นี่เลย ไม่ยื่นไม่ล้นนะครับ ซี เอ็น ซี ตัวหนังสือนะครับ ดูครับรายละเอียดล้อแม็กสไตล์ออฟโรดนะครับผม นี่เลยนะฮะอีกหนึ่งโมเดลนะครับ ปิดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Cosmic เอส เอ็ม ศูนย์หก นะครับผมนี่เลย ขอบ สิบแปด กว้าง เก้า off สามสิบห้า นะ ไม่ยื่นไม่ล้นนะครับ สีดำ ซี เอ็น ซี ข้างก้านไทเทเนียมครับ สีพิเศษอย่างหล่อเลยนะครับผมนี่ทั้งหมดทั้งมวลนะที่ผมพามาชมนี่ก็จะเป็น หก รู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับสำหรับ Navara หรือ Nissan Terra นะครับนะพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาล้อแม็กสเปคพิเศษนะ ไม่ควรพลาดนะครับ ก็ทางร้านของเราทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ สาขาศรีนครินทร์นี่ก็มีตัวเลือกหลากหลายโมเดลเลยนะครับ ถูกใจรายไหนนะครับ แคปรูปโยนทักขอข้อมูลเพิ่มเติมทาง inbox เพจได้เลยนะครับผมวันนี้ผมด้าทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ก็ขอฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ